Mercedes-Benz W หนึ่งสี่ศูนย์ เป็นรถซีดานหรูระดับตำนานที่สร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ เมื่อเปิดตัวในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในฐานะเรือธงของตระกูล S-Class รุ่นนี้ได้รับการออกแบบโดยเน้นเทคโนโลยีล้ำสมัยความสะดวกสบายเหนือระดับ และความทนทานที่ไม่มีใครเทียบได้ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ถูกผลิตระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยมีตัวเลือกเครื่องยนต์ และคุณสมบัติที่ล้ำหน้าทำให้เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ทรงเกียรติที่สุดในยุคนั้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และสง่างามบนท้องถนนตัวรถมีขนาดกว้าง พร้อมเส้นสายที่เรียบหรูและดีไซน์ตามหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่มีสัญลักษณ์ดาวสามแฉกของ Mercedes-Benz ไฟหน้าทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ และฝากระโปรงหน้าที่ดูทรงพลังงานประกอบของตัวรถมีคุณภาพสูงมาก ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมและโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความทนทาน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบเพื่อมอบความสะดวกสบาย และความหรูหราสูงสุด ภายในตกแต่งด้วยหนังแท้คุณภาพสูงแผงไม้ขัดเงา และวัสดุสัมผัสนุ่ม ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งสามารถปรับได้หลายระดับพร้อมระบบทำความร้อนและฟังก์ชัน นวดเพื่อความผ่อนคลายสูงสุด ผู้โดยสารด้านหลังได้รับพื้นที่วางขาที่กว้างขวางเบาะนั่งที่นุ่มสบาย และระบบควบคุม อุณหภูมิขั้นสูงทำให้การเดินทางระยะไกลเป็นไปอย่างสะดวกสบาย หนึ่งในเทคโนโลยีที่โดดเด่นของ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ คือกระจกหน้าต่างสองชั้น ที่ช่วยลดเสียงรบกวน จากภายนอก และเพิ่มฉนวนกันความร้อนประตูแบบ Soft Close สามารถดูดปิดเองโดยอัตโนมัติเพิ่มความสะดวกสบาย และความหรูหรานอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างขั้นสูงที่สามารถปรับตามสภาพถนนเพื่อให้การขับขี่ราบรื่นและมั่นคง ในด้านสมรรถนะ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ทรงพลังตั้งแต่เครื่องยนต์ หก สูบเรียง วี แปด ไปจนถึง วี สิบสอง รุ่นที่โดดเด่นที่สุดคือ เอส หกศูนย์ศูนย์ ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด หกจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ สี่ร้อย แรงม้าเครื่องยนต์นี้ ให้การเร่งความเร็วที่นุ่มนวลและการขับขี่ที่หรูหราทำให้เป็นหนึ่งในซีดานหรูที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้นระบบพวงมาลัยและช่วงล่างได้รับการออกแบบอย่างดีเยี่ยมให้การควบคุมที่แม่นยำและสมดุล ด้านความปลอดภัย Mercedes-Benz ให้ความสำคัญมาโดยตลอดและ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ก็เป็นหนึ่งในรถรุ่นแรกๆที่นำระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี มาใช้ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและป้องกันการลื่นไถลนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งประตูเสริมความแข็งแกร่งและโซนดูดซับแรงกระแทกที่ช่วยลดแรงปะทะทำให้ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ เป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในยุคนั้น อีกจุดเด่นของ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ คือความทนทานและความน่าเชื่อถือหลายคันยังคงวิ่งบนท้องถนนได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้เวลาจะผ่านไปกว่าสองทศวรรษเจ้าของรถหลายคน ชื่นชมในคุณภาพงานประกอบและความเป็นเลิศทางวิศวกรรมของ Mercedes-Benz มีหลายคันที่วิ่งได้เกินหลายแสนกิโลเมตร โดยไม่มีปัญหาใดๆหากได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม แม้ว่าจะเป็นรถที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ยังคงเป็นที่ต้องการของนักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบทัคลาสสิกทั่วโลกด้วยดีไซน์ที่ไร้กาลเวลางานฝีมือที่ประณีต และคุณสมบัติที่ล้ำหน้ากว่าใครอะไหล่และการซ่อมบำรุงยังคงหาได้ง่าย และมีตลาดรองรับที่แข็งแกร่ง ทำให้ผู้ที่ต้องการครอบครองสามารถดูแลรักษารถให้อยู่ในสภาพที่ดีได้ อย่างไรก็ตามการเป็นเจ้าของ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ก็มีความท้าทายอยู่บ้าง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาค่อนข้างสูง โดยเฉพาะรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง ระบบเทคโนโลยีของรถมีความซับซ้อน จึงต้องอาศัยช่างที่มีความเชี่ยวชาญและอะไหล่แท้ ซึ่งอาจเพิ่มต้นทุนในการดูแลอีก ทั้งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของรุ่นเครื่องยนต์ใหญ่ก็สูงกว่ารถยนต์หรูรุ่นใหม่ๆ ในด้านประสบการณ์การขับขี่ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ มอบความนุ่มนวลเงียบสงบ และสะดวกสบายสูงสุดระบบช่วงล่างช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยมแม้ขับบนถนนที่ขรุขระห้องโดยสารเงียบสนิทแม้ใช้ความเร็วสูง ด้วยการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และฉนวนกันเสียงไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกล ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ให้ความรู้สึกหรูหราเหนือระดับที่หาได้ยากจากรถยนต์ทั่วไป โดยสรุป Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ เป็นรถซีดานหรูระดับตำนานที่แสดงถึงจุดสูงสุดของวิศวกรรมยานยนต์ในยุค เก้าสิบ ผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำยุค และความสะดวกสบายเหนือชั้นแม้ว่าจะต้องการการบำรุงรักษาที่พิถีพิถัน และมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ความคลาสสิก และคุณภาพที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับนักสะสม และผู้ที่หลงใหลในยนตรกรรมระดับสูง หากคุณชื่นชอบรถยนต์และต้องการชมรีวิวและฟีเจอร์ของรถระดับตำนานเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตาม Power Drive Thailand เราจะพาคุณไปพบกับเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์หลากหลายรุ่น รอติดตามวิดีโอใหม่ๆ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อสนับสนุนช่องของเรา